มาครับพี่น้อง กินนึ่งไก่ครับพี่น้อง กับผักครับพี่น้อง ยามประมาณ 6 โมงแลงครับพี่น้อง กินข้าวค่ำบ่ได้ครับพี่น้อง ควบคุมอาหาร นึ่งอกไก่ครับพี่น้อง นึ่งอกไก่ใส่อันพริกไทยดำ ห่อผัก เมี่ยงผักครับ ผักกะบ่หลายดอกครับมื้อนี้ เล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้อง ผัก ซื้อมาแต่ถนนคนเดินครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับพี่น้อง ขาไก่ เมี่ยงผัก น้ำจิ้มหวานนะครับ กับน้ำจิ้มส้มครับพี่น้อง ใส่รวมกันครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ผักกรอบๆ ครับพี่น้อง สองสามคำนะครับพี่น้อง มีแต่คำใหญ่ๆ ครับ มักหนังมันนะครับพี่น้อง หนังไก่แซ่บครับพี่น้อง ช่วงหนัง น้ำจิ้มส้มครับพี่น้อง หวดลงไป ตามด้วยน้ำจิ้มหวานครับพี่น้อง น้ำจิ้มถั่วครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ขามันครับพี่น้อง ขาไก่ จิ้มนะครับ กินง่ายครับพี่น้อง ผักกินลงนำก้น กรอบๆ ครับพี่น้อง ช่วงนี้ปีใหม่ก็ผักหลายเนาะครับพี่น้อง มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ เพราะว่าปลูกมันก็จะงามเนาะครับพี่น้อง ผักปลูกง่ายครับ ผักกาดกระจ้อน ผัก ปีใหม่นี่ขายดีนะครับ ผัก ไผปลูกผักขายปีใหม่ ผักสลัดครับพี่น้อง ผักกาดกระจ้อน กินนำป่นนำแจ่วลวกผักครับ แปะซะครับพี่น้อง เมี่ยงปลา เมี่ยงหยังก็ได้ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอกไก่นะครับพี่น้อง อกไก่ กินกับผักโลนๆ นะครับ บ่มีข้าวครับพี่น้อง น้ำจิ้มครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง เอาอีกจักคำก็ไปนะครับพี่น้อง เวลามันสิยาวครับ เอาแบบสั้นๆ พอครับพี่น้อง 4-5 นาที ยาวหลาย เบิ่งบ่จบครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คำสุดท้ายครับพี่น้อง แซ่บๆ ครับพี่น้อง